สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้พลังงาน The Hierophant นะคะ ส่วนเขาเป็น The Sun นะคะ ขึ้นมากลับหัว ความสัมพันธ์ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มี separation ขึ้นมาตรงนี้เมย์มองว่าเป็นเรื่องในอดีตนะคะ ที่คุณสองคนอาจจะค่อนข้างห่างเหินกัน หรือว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ก็ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามเมย์มองว่าพลังงานบวกมันเข้ามาแล้ว Hierophant หมายถึงการมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะ การเข้าใจปัญหาชีวิตรักตรงนี้มากขึ้น แล้วก็รู้ว่าควรจะรับมือยังไง ตัดสินใจยังไงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ พลังงาน yes ตรงนี้ก็แปลว่ายังลงเอยกันได้นะคะ ยังสมหวังได้ ยังแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ เขาได้ The Sun ที่กลับหัวก็หมายถึงว่าสิ่งดีๆนะคะ ความสดใสเนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าที่ผ่านมามันอึมครึมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ แค่อดใจรอนะ